น้อยลงเยอะเลยนะ
กฟผ.กำหนดแผนจัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน
เอ้าเฮ้ยคาร์บอน มา
ปลูกป่าเพื่อดูดซับ
ไป
กักเก็บ เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์ สนับสนุนลดหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนกฟผ. Control อยู่หมัดพร้อมจัดการ CO2
นายเทพพลผู้ทองนะครับชื่อสวนก็สวนไม้งามผู้ทองครับผลคีเปเป็นผลไม้ที่นำเข้ามาจากคือประเทศอินโดนีเซียเป็นผลไม้แปลกผลสีน้ำตาลนะครับลักษณะการออกลูกติดที่ลำต้นกับกิ่งใหญ่ๆช่วงระยะเพาะต้นกล้าเนี่ยโตช้ามากเกือบปีเนี่ยเขาจะเริ่มมีใบขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าหรือเอาไปปลูกเขาจะชอบบรรยากาศที่ลำไรส่วนการเร่งต้นเจริญเติบโตก็จะเป็นปุ๋ยตระกูลสูตรเสมอนะครับหลายๆปีแล้วก็ใส่ฟางตัวหลังสูงอาจจะเป็น8 24 24นะครับเพื่อสะสมตาดอก วิธีการเก็บเกี่ยวนะครับอายุจากการบานติดแล้วก็ประมาณ3เดือนฝ่าๆจับดูมันจะนุ่มนิดนึงปิดนิดนึงก็จะหลุดจากปิงเลย สามารถทานได้เลยหรือถ้า แบบงอมก็มาสามารถเข้าตู้เย็นไว้อีกได้อีกหลายวัน
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก
เปิดหม้อไม่มีข้าวสุก
มะขินเป็นคนโลภเราจะให้สินบนเขาเพื่อให้เขาแจ้งเบาะแสว่าลูกของเราอยู่ที่ไหน
ถ้าถูกจับต้องหนีให้ได้
ถึงเวลาที่ฉันจะต้องต้มเด็กนี่บ้าง
ใครขัดขวางฆ่าไม่ได้หมด
ประวัติของเด็กคนนี้ท่าทางจะแสบพอสมควร
ฉันทำอะไรลงไป
ติดตามชมละครสาวน้อยอ้อยควันทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 18 นาฬิกาเริ่มวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายนนี้ทางช่อง 7 HD